เพื่อรำลึกถึงผู้บุกเบิกซึ่งมีส่วนร่วมในงานเผยแผ่ศาสนาและการจัดตั้งศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้ายในประเทศไทย ในฤดูใบไม้ร่วงปี 1852 ประธานบริคัมยังเรียกชาย4คนให้รับใช้ในงานเผยแผ่ศาสนาในประเทศสยาม เอลเดอร์อีลัม ลัดดิงตันเป็นผู้สอนศาสนาเพียงคนเดียวจากคณะเดินทางที่เดินทางมาถึงกัลกัตตาประเทศอินเดียหรือโกกาตาในปัจจุบัน หลังจากมาถึงอินเดียเขาเดินทางผ่านประเทศพม่าที่ย่างกุ้งเข้าสยามโดยทางเรือมาถึงกรุงเทพในวันที่ 6 เมษายน ปี 1854 เขาได้มีโอกาสสอนและให้บัพติศมาเจมส์เทรลและภรรยาเพียง2คนเท่านั้น จากนั้นเดินทางออกจากกรุงเทพในวันที่ 16 สิงหาคมปีเดียวกันเพื่อกลับไปที่เกรทซอลต์เลกซิตี้ ประธานเดวิดโอแมคเคมอบหมายให้เอลเดอร์กอร์ดอนบีฮิงลีย์แห่งโครัมอัครสาวก 12 อุทิศแผ่นดินประเทศเวียดนามและประเทศไทยเพื่องานสอนศาสนาในวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 1966 ณ สวนลุมพินี กรุงเทพบริเวณหอนาฬิกา เอลเดอร์ฮิงลีย์ได้สวดอุทิศแผ่นดินประเทศไทยเพื่อสั่งสอนพระกิตติคุณ ท่านมาพร้อมกับเอลเดอร์แมเรียนดีแฮงส์ฝ่ายประธานสาวก 70 และประธานคีธอีกาเนอร์ประธานคณะเผยแผ่ Southern Far East จากฮ่องกงและภรรยา วันที่ 23 มกราคม ปี 1968 ประธานคีธอีกาเนอร์ประธานคณะเผยแผ่ประกาศว่าจะส่งผู้สอนศาสนามาเริ่มทำงานในประเทศไทย วันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 1968 ประธานและซิสเตอร์กาเนอร์พร้อมด้วยผู้สอนศาสนา 6 คน ได้แก่ เอลเดอร์อลัน เอช เฮส จากฮ่องกง เอลเดอร์ปีเตอร์ ดับเบิลยู แบสเคอร์ เครก จี คริสเตนเซน เอล คาร์ล แฮนสัน ลารี อาร์ ไวท์ และโรเบิร์ต ดับเบิลยู วิเนกา จากไต้หวันเดินทางมาถึงประเทศไทย ประธานกาเนอร์จัดให้เอลเดอร์พักอยู่บ้านในซอย 49 ถนนสุขุมวิท หลังจากนั้นไม่กี่วัน เอลเดอร์ก็ลงทะเบียนเรียนภาษาไทยที่โรงเรียนสอนภาษา AUA และศึกษาภาษาไทยทุกวันจนถึงวันที่ 5 มีนาคม วันที่ 6 มีนาคม เอลเดอร์ 6 คนก็เริ่มงานเผยแผ่ศาสนาเต็มเวลาในภาษาไทย วันที่ 17 มีนาคม จัดให้มีการประชุมเป็นภาษาไทยครั้งแรก บราเดอร์อนันต์เอลดริชซึ่งเป็นสมาชิกคนไทยเพียงคนเดียวที่อยู่ที่นั่น และเป็นหนึ่งในสมาชิกคนไทยเพียง2คนของศาสนจักรในประเทศไทยเวลานั้น การปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 เมษายน ปี 1968 เมื่อบราเดอร์อนันต์ต้องเดินทางไปสหรัฐพร้อมกับครอบครัวอเมริกันที่ท่านเป็นบุตรบุญธรรม ความช่วยเหลือของท่านในด้านภาษาสุดจะประเมินค่าไม่ได้ และก็เป็นเช่นนั้นอีกครั้งเมื่อท่านกลับมาในฐานะผู้สอนศาสนาเต็มเวลาคนไทยคนแรกในเดือนมกราคม ปี 1969 วันที่ 4 มิถุนายน ปี 1968 สาขาไทยย้ายออกจากบ้านพักของผู้สอนศาสนาและเริ่มประชุมในอาคารประชุมที่ YWCA ถนนสาทร ในเดือนเดียวกันนั้นก็เปิดอีกสาขาหนึ่งในเมืองโคราช วันที่ 4 กรกฎาคม ปี 1968 ซิสเตอร์ศรีลักษณาสุนทรหุดและลูกสาวรับบัพติศมาโดยเอลเดอร์ราลี่อาไวและเอลเดอร์แอลคาวแฮนสันผู้ซึ่งมีโอกาสพบเธอที่บ้านเมื่อประมาณ 3 เดือนก่อนซิสเตอร์ศรีลักษณาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเธอเป็นวิสุทธิชนที่แข็งขันในศาสนจักรและต่อมาเธอได้รับมอบหมายให้เป็นผู้แปลหลักของพระคัมภีร์มอร์มอนในภาษาไทยซึ่งเสร็จสมบูรณ์และได้รับการตีพิมพ์ในเดือนตุลาคม ปี 1976 นอกจากนี้เธอยังได้รับใช้เป็นประธานสมาคมสงเคราะห์คนแรกในประเทศไทย ในเดือนพฤศจิกายน ปี 1968 จำนวนผู้สอนศาสนาเพิ่มขึ้นเป็น 12 คน และในวันที่ 30 พฤศจิกายน เอลเดอร์เอสราแทฟเบนสัน แห่งโครัมอัครสาวก 12 พร้อมด้วยประธานและซิสเตอร์การ์เนอร์ รวมทั้งผู้สอนศาสนาอีก 12 คน ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถวายพระคัมภีร์มอร์มอน ฉบับภาษาอังกฤษ และหนังสือประจักษ์พยานของโจเซฟสมิธในฉบับภาษาไทย ซึ่งเพิ่งแปลเสร็จไม่นานถวายแด่พระองค์ วันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 1969 มีการจัดตั้งคณะเผยแผ่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งประกอบไปด้วยประเทศไทย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ ภายใต้การกำกับดูแลของประธานจีคาร์ลอส สมิธ มีจำนวนผู้สอนศาสนาเพิ่มขึ้น จำนวนเมืองที่มีงานสอนศาสนาก็เพิ่มขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ ขอนแก่น ธนบุรี พิษณุโลก ลำปาง อุดรธานี และนครสวรรค์ วันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 1972 มีการประชุมครั้งแรกในอาคารประชุมของศาสนจักร ณ โบสถ์อโศก ซึ่งเพิ่งสร้างเสร็จและเป็นศูนย์รวมของศาสนจักรในประเทศไทยในเวลานั้น วันที่ 1 สิงหาคม ปี 1973 คณะเผยแผ่ประเทศไทยกรุงเทพได้รับการจัดตั้งขึ้นโดยมีประธานพอล ดีมอริสเป็นประธานคณะเผยแผ่คนแรกในประเทศไทย ภายหลังการจัดตั้งคณะเผยแผ่ในประเทศไทยจำนวนผู้สอนศาสนาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจึงมีการขยายเขตเผยแผ่เพิ่มขึ้นที่จังหวัดเชียงราย ลำพูน ชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยา สมุทรปราการ ลพบุรี นครปฐม มหาสารคาม อุบลราชธานี จันทบุรี ระยอง และนนทบุรี ประธานมอริสจัดตั้งกลุ่มผู้สอนศาสนาให้แสดงดนตรี โดยใช้ชื่อกลุ่มว่าสิทธิชนยุคสุดท้ายหรือ SYS เพื่อช่วยในการรับรู้และประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับศาสนจักรในสังคมไทย มีการยุบและตั้งขึ้นใหม่หลายครั้งในช่วง 30 ปีต่อมา
พ.ศ. 2504 ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการเขาสั่งมาว่า ทางการเขาสั่งมาว่า ให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกร ฝ่ายตาสีหัวคลอนถามว่า
สุกรนั้นคืออะไร
ผู้ใหญ่ลีลุกขึ้นตอบทันใด สุกรนั้นทรายคือม้าน้อยธรรมดาม้าน้อยม้าน้อยธรรมดา ม้าน้อยม้าน้อยธรรมดา
เดือนมิถุนายน ปี 1974 ซิสเตอร์มิชชันนารีกลุ่มแรกได้รับมอบหมายให้มารับใช้ในประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยไม่ได้เป็นคณะเผยแผ่ชายขอบอีกต่อไป โดยมีซิสเตอร์มิชชันนารี2คนจากสหรัฐอเมริกา และซิสเตอร์2คนจากประเทศไทย หลังจากสงครามเวียดนามสิ้นสุดลงในเดือนเมษายน ปี 1975 มีผู้ลี้ภัยหลายพันคนพากันหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทย เอลเดอร์แมเรียนดีแฮงส์แห่งโครัมสาวก 70 ใช้เวลามากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่านเห็นความยากลำบากของชีวิตผู้ลี้ภัย ท่านเสนอศาสนจักรให้ความช่วยเหลือ โดยส่งซิสเตอร์มิชชันนารีที่รับใช้ในพื้นที่ใกล้เคียง ให้เข้าไปรับใช้ในค่ายผู้ลี้ภัยเป็นครั้งแรก จนทำให้เกิดโครงการด้านมนุษยธรรมของศาสนจักรทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน ในเดือนกรกฎาคม ปี 1988 ประธานอนันต์เอลดริชได้รับเรียกให้เป็นประธานคณะเผยแผ่คนไทยคนแรก ท่านช่วยให้วิสุทธิชนชาวไทยเห็นวิสัยทัศน์และเข้าใจพรสูงสุดของพระวิหาร ทำให้มีการอบรมและเตรียมตัวทั้งบุคคลและครอบครัวอย่างกระตือรือร้นสำหรับสมาชิกคนไทย และในที่สุดท่านก็ได้มีโอกาสพาวิสุทธิชนชาวไทยจำนวน 201 คนไปรับศาสนพิธีในพระวิหารที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ในปี 1991 วันที่ 18 มิถุนายน ปี 1995 เอลเดอร์นิวเอแม็กซ์เวลล์แห่งโครัมอัครสาวก 12 จัดตั้งสเตกกรุงเทพประเทศไทย ซึ่งเป็นสเตกแรกในประเทศไทย โดยมีประธานทิพรัตน์กิจสวัสดิ์ได้รับเรียกให้เป็นประธานสเตก และบราเดอร์พรชัยจันทราทิพย์เป็นผู้ประสาทพรคนแรกของประเทศไทย ในเดือนมิถุนายน ปี 2000 ประธานกอร์ดอนบีฮิงลีย์ประธานศาสนจักรมาเยี่ยมกรุงเทพและพบกับวิสุทธิชนชาวไทยกว่า 2,600 คนที่หอประชุมกองทัพอากาศดอนเมือง ประธานฮิงลีย์กล่าวว่า พระเจ้าทรงได้ยินคำสวดอ้อนวอนของเรา พระองค์ทรงปล่อยให้เราอดทนต่อความยากลำบากเป็นเวลานาน แต่บัดนี้ฟ้าสวรรค์กำลังยิ้มให้เรา ข้าพเจ้าขอบพระทัยพระองค์อย่างสุดซึ้ง นี่เป็นครั้งแรกที่ประธานศาสนจักรมาเยือนประเทศไทย และในเดือนพฤษภาคม ปี 2013 เอลเดอร์นิวเอลแอนเดอร์สัน แห่งโครัมอัครสาวก 12 มาเยี่ยมประเทศไทย พร้อมด้วยสมาชิกในฝ่ายประธานภาคเอเชีย ขณะที่อยู่ที่นั่นมีผู้ถามเอลเดอร์แอนเดอร์สันว่า ต้องทำอย่างไรประเทศไทยจึงจะมีพระวิหาร เอลเดอร์แอนเดอร์สันตอบว่า ถ้าจะสร้างพระวิหารต้องมี4สเตก คำตอบนั้นเป็นแรงผลักดันให้สมาชิกและผู้สอนศาสนาจดจ่อกับการเพิ่มจำนวนสมาชิกของศาสนจักรเพื่อจะสร้างพระวิหารได้ วันที่ 15 มิถุนายน ปี 2014 โดยเอลเดอร์เกอริต W. กอง แห่งโครัมสาวก 70 และสมาชิกคนหนึ่งในฝ่ายประธานภาคเอเชีย จัดตั้งสเตกกรุงเทพเหนือ ซึ่งเป็นสเตกที่ 2 ในประเทศไทย วันที่ 5 เมษายน ปี 2015 ในการประชุมใหญ่สามัญ ประธานโทมัส เอส มอนสัน ประกาศว่าจะสร้างพระวิหารในกรุงเทพประเทศไทย โดยใช้เวลานานถึง 19 ปี ตั้งแต่มีการจัดตั้งสเตกแห่งแรก กว่าจะมีสเตกที่ 2 ในประเทศไทย แต่ใช้เวลาเพียง 1 ปีในการจัดตั้งสเตกที่ 3 สเตกอุบลได้รับการสถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน ปี 2015 โดยเอลเดอร์เกอริต W. กอง ฝ่ายประธานภาคเอเชียในเวลานั้น และสเตกที่ 4 ของประเทศไทย คือสเตกกรุงเทพตะวันตก ได้รับการจัดตั้งเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2016 โดยเอลเดอร์ซีฮองแซมวอง ฝ่ายประธานภาคเอเชีย เป็นผู้ควบคุมดูแลการจัดตั้งสเตกใหม่นี้ ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกจากท้องถิ่นกรุงเทพตะวันตก และบางส่วนจากสเตกกรุงเทพและสเตกกรุงเทพเหนือ วันที่ 20 เมษายน ปี 2018 ประธานรัสเซล เอ็ม เนลสัน ศาสดาพยากรณ์และซิสเตอร์เนลสัน พร้อมด้วยเอลเดอร์และซิสเตอร์ฮอลแลนด์ พบกับวิสุทธิชนชาวไทยที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยมีสมาชิกเข้าร่วมประชุมประมาณ 3,200 คน และท่านได้มีโอกาสเยี่ยมชมสถานที่ก่อสร้างพระวิหารกรุงเทพประเทศไทยด้วย วันเสาร์ที่ 26 มกราคม ปี 2019 มีพิธีแยกดินบนสถานที่ก่อสร้างพระวิหารกรุงเทพประเทศไทย ในโอกาสที่เราได้รำลึกถึงคุณงามความดีของผู้บุกเบิกในยุคต้นๆของศาสนจักรในประเทศไทย ขอให้เราดำเนินต่อไปในศรัทธา ความเชื่อและการกระทำ โดยเป็นวิสุทธิชนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ซื่อสัตย์และดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นความรอดของเรา ผู้ที่เราเลียนแบบเพื่อที่เราจะมีค่าควรในการกลับไปยังที่ประทับของพระองค์อีกครั้ง ดังนั้นขอให้เราจงลุกขึ้นและฉายส่องออกไป เพื่อแสงสว่างของเราจะเป็นธงให้ประชาชาติ พี่น้องทั้งหลาย เราจะไม่ก้าวต่อไปในอุดมการณ์อันสำคัญยิ่งเช่นนั้นหรือ จงก้าวไปข้างหน้าและอย่าถอยกลับ ความกล้าหาญพี่น้องทั้งหลาย และก้าวต่อไป ต่อไปถึงชัยชนะ ให้ใจท่านชื่นชมยินดีและเปรมปรียิ่ง ให้แผ่นดินโลกเปล่งเสียงร้องเพลงเถิด ให้คนตายเปล่งเสียงเพลงสดุดีแห่งคำสรรเสริญนิรันดร์ถวายกษัตริย์อิมมานูเอล